สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศรายการต๊วดงัด
ครับผม
มื้อนี้เป็นเวอร์ชันใหม่
มื้อนี้ เวอร์ชันใหม่
แม่นบ่ไอ้
ครับผมมื้อนี้เฮาสิพาพี่น้อง
นะครับ
มาชมความอลังการนะครับของฟาร์มงัวฟาร์มควายอยู่ อำเภอหนองกุงศรี
อำเภอหนองกุงศรี
ครับ
บ้านหนองสวง
บ้านหนองสวง
จังหวัดกาฬสินธุ์
แมนครับแมนครับ
ซึ่งเป็นฟาร์มงัวฟาร์มควายที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน
ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานกว้างใหญ่ไพศาล100 กว่า
136
136 ไร่
ไร่แล้วก็มีงัวมีควายอยู่นี่งัวอยู่ 900กว่าโต
งัว 900แม่นครับควายอยู่200กว่าตัว
แมนครับ
ครับ
นะครับมีพอพันธุ์มีตัวละล้านมีตัวละ แม่พันธุ์เป็นตัวละล้าน
แม่น
แต่ละตัว
ครับผม
เรางัวนี่มีพันธุ์อย่างไร
มีพันธุ์วากิว สังกี
เดี๋ยวพี่น้องสิได้เบิ้ง
ติดตามเข้าไป
เดี๋ยวพี่น้องติดตามผมมาผมจะพาไปเบิ้ง
ครับผม สิพาไปเบิ้ง
งัวเบิ้งควายที่ความยิ่งใหญ่ของฟาร์ม
ครับ ความอลังการนะครับ
นะครับ นี่พี่น้องคอกนี่เป็นคอกของวากิว
วากิว
ผสมแองกัส
ครับผม
แองกัสกับวากิวนี่มันแตกต่างกันในเนื้อนี่มันเป็นยังไงพี่
วากิวเนื้อสิดีกว่านะครับดีกว่าซึ่งเป็นเนื้อที่
ดีกว่า
คนนิยมนะครับคนนิยม
ประเทศนอกคนนิยม
โดยเฉพาะเกาหลีญี่ปุ่น
อ๋อกิโลละ1,000 2,000นะครับนี่แม่พันธุ์ที่คิดหวย
ครับ
นะครับมีแองกัสกับวากิว
ครับผม
นะครับคอกแต่ละคอกนี่ประมาณอยู่50 โตมาผมสิเบอร์พันเป็นพอพันธุ์มานี่พอพันธุ์ตัวนี้ค่าล้าน
ครับ
ราคาค่าล้านนะครับพอพันธุ์ วากิว
แมนครับแมน
พอพันธุ์วากิวตัวนี้สั่งตรงมาจากนอก
สั่งตรงมาจากนอกโดยตรงเลยครับผม
นะครับ สั่งตรงมาจากนอกโดยตรงนะครับเป็นงัวพอพันธุ์ที่ ราคาล้าน นะครับ ราคาล้าน
มาเบิ่งครับ
เดี๋ยวผมจะขอไปเบิ้ง
พี่น้องหลายผู้หลายคนอาจจะบ่เคยเห็นบ่เคยสัมผัสนี่
นี่สัมผัสเดี๋ยวผมขอไปเบิ้งในคอกเลย
ครับผมครับ
มันสิเลื่อนต่ำผมก็สร้างมันเถอะ เพื่อพี่น้องนั่นโอ้เป็นตาย่านผมจะออกคือกัน
<laughs> มันหวงตัวแม่มันเด้
นี่ครับพอพันธุ์ตัวนี้ราคาล้าน ราคาล้านสั่งตรงมาจากประเทศนอก เบื้องการสนเข้า
สวนเขาประเทศนอก
สิบ่คืองัวบ้านเฮานะครับเพิ่นสิใส่เมายักผสานเขากับจมูก
ยักเมาเลยจ้ะ
ยินไปใส่กัน บ่แม่นแท่งเข้าคืองัวบ้านเฮา
ครับ
นะครับนี่ล่ะพอพันธุ์คาล้าน
มีหลายคนอิจฉางัวตัวนี้เลยครับเพราะว่ามันมีเมียหลาย เพราะว่าอยู่ในตัวแม่
เมียมันเบิด
มีแต่มันยองบางหมดเลย
<laughs> เอา
เอา
สุดยอดเดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งอีก
นางไปเบิ้งหลายๆหมองครับป้า
นะครับหลายๆมอง ครับพี่น้องนี่อันนี้เป็นถังยังไง
ครับ ถัง TMR ครับผมเพื่อผสมอาหาร
TMR ผสมอาหารผสมฟาง
ครับมีหัวอาหารฟางและก็หญ้าผสมกัน
โอ
เพื่อจะ
้
ไป
บำรุง
บำรุงให้งัวซุ้มนี่ นะครับมีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านโปรตีน
แข็งแรง โอ้นี่แต่ละมือต้องแกะ
ครับผมครับ ต้องแจก
ต้องใส่
ครับ
ตามห้างตามตะกร้า
แม่นครับแม่น
ครับพี่น้องนี่
ครับ เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งของทางฟาร์มครับพี่น้องครับคุณหมอกำลังผสมเทียม
แมนครับ แมน
นะครับตอนนี้ นะครับแต่ครับ
งัวอยู่ในนี่งัวควายอยู่ในนี่ต้องผสมทุกมือ
ต้องผสม
เพราะว่ามันมีจำนวน900กว่าตัว
ครับ แม่
นะครับต้องมีผสมเสมอละกะ
ถึงอายุ
งัวควายอยู่ในนี่สิมีหมอประจำฟาร์ม
ครับ
บ่ว่าสิเป็นเรื่องโรค
แม่ครับ
บ่ว่าสิเป็นเรื่องอาหารบ่ว่าสิเป็นเรื่องทุกอย่างเพิ่นสิมีหมอประจำฟาร์ม
ทุกอย่าง หลักโภชนาการของงัวต้องพร้อมนะครับเพราะมันว่าเลี้ยงทิมเลี้ยง
ครบเสร็จ ครบเสร็จครับผม
มันครับครบเสร็จหมดเลยเพราะฉะนั้นงัวอยู่ในนี่เนื้อสุขภาพทางจิตทางกายต้องพร้อมไปเบิดครับ
นี่คือการต้อนเห็นบ่ เพิ่นสิต้อนงัวแต่ละโตเพิ่นสิฮู้จักว่างัวตัวใดเป็นสัตว์งัวตัวใดมันขึ้นบ้านเฮาเอิ้นเพิ่นสิฮู้จัก นี่คืออาหาร
ครับอาหารซึ่งเป็นมีถั่วบดข้าวโพดบด
แมน
ข้าวเจ้าที่สีมาร่วมกันอยู่ในนี้
ใส่ลงสีของเพิ่นเอง
ครับผมครับเพื่อที่มาเอาผสมกันกับ
บดเองทำเอง
เฟือง
หญ้า
นะครับหญ้าอยู่ในถังแบบไงเนี่ยครับที่เขาเห็นอยู่นะครับ
นะครับ แมนแต่ละมือนะครับ
อันนี้ครับ อันนี้คือความเอาใจใส่ของฟาร์ม
ถูกต้อง
นะครับงัวทุกตัว ต้องได้รับการ กินอาหารอย่างครบถ้วน
ถูกหลัก
อย่างถูกหลัก
นะครับ
แล้วก็นะครับเป็นการรับประกันว่าเนื้อนะครับจากงัวทุกตัวนี่ มันจะมีคุณภาพครับ
จากถ้าออกจากฟาร์มนี้
จากฟาร์ม
ครับ
แพรวาฟาร์มเนี่ยครับผม
ครับผม ครับพี่น้องนะครับตอนนี้เราก็มาฮอดฟาร์มควายนะครับ ซึ่งควายตัวนี้เป็นควายพ่อพันธุ์อยู่ในฟาร์มนะครับที่คุ้มฟาร์มควายเป็นตลอดร้อยโต
แม่นครับแม่นครับ
เราควายตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ที่มีลูกราคาเป็นหลักล้าน
แม่นครับ
2 ล้าน ควายเถิกตัวนี้เป็นควายเคยอยู่กับจอห์นนี่มือปราบ
จอนนี่มือปราบ นะครับผม
นะครับ
ทางฟาร์มก็
ซึ่งจอห์นนี่มือปราบเป็นผู้ซื้อไป นะครับตอนนี้ทั้งเสี่ยบอยแพรวาฟาร์มเปิดการนำหา
แม่นครับแม่น
เอามาไว้ที่นี่ตอนนี้อายุมันหลายแล้ว
หลายแล้ว
นะครับลูกมันหลายๆมีหลายตระกูลแล้วนะครับก็ล้วนพี่น้องอยากมาทับ เสี่ยบอยแพรวาฟาร์มเพิ่นก็เลยเอามาไว้
แม่นแม่น
เป็นพ่อพันธุ์ นะครับนี่คือโตเด่น
เด่นในฟาร์มเรามันเถอะครับ
ในฟาร์มของพ่อพันธุ์ที่ได้ลูกแบบราคาล้าน
แม่น
หลักล้านนะครับ
แต่ละตัวแต่ละตัวไม่แต่หลักล้านขึ้นไปครับผม
แต่ละโตนะครับ
น้ำเชื่อ
มันสิออกสายพันธุ์มูล่าก็คือสายพันธุ์นิโกบ้านเฮา
ครับครับครับ
ออกมูล่าแต่ว่ารูปร่างมันก็ใหญ่
แต่ว่าอายุหลายแล้วเด้นี่ครับอายุหลายแล้ว
อายุหลายแล้วนะครับพี่น้อง มาเบิ่งความอลังการเบิ่งฟาร์มควายที่200กว่าตัวอยู่นี่
อีกจุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจของฟาร์มแพรวานะครับผม
มีแม่แบบหลักหมื่นจนหลักล้าน
แมนครับแมนครับรวมกันอยู่ในนี่แหละครับ
อยู่ในนี่ผสมกันอยู่นี่รวมกันอยู่ในนี่ละ
แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้แยกออกจากกัน
แมนครับ
นะครับเมื่อถึงเวลาหนึ่งเพิ่นก็จะแยก
แมน
เอาเข้าไปไว้นะครับ
เป็นล็อกๆที่พาพี่น้องเบิ่งตอนแรก
แมนแมน แมนแมนครับแมนครับ
นะครับนี่เป็นฟาร์มที่แบบว่าสมบูรณ์แบบ
ดูไปแบบ
นะครับเช้ามาปกติมีอาหารมีสารต่างๆมาบำรุง
ครับ
แล้วก็มียาฉีด
อ่า
มีหยังมาดูแลนี่แม่ล้านนี่
อ่า
หลักล้าน ยางโชว์นี่ตอกหูไว้นี่คือแม่มัน
ครับครับครับ
นะครับคลิปหูผสมอะไรเรียบร้อยนะครับนี่คือแม่เป็นบ้านพื้นบ้านเฮา
พื้นบ้านงัวควายพื้นบ้านวันต่อครับ
เป็นควายพื้นบ้าน กายสายพันธุ์ผสมใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆสร้างขึ้นเรื่อยๆ
ครับครับครับ
นะครับเพื่ออยากให้พี่น้องได้มาเบิ่งอยากให้พี่น้องได้มาเห็น
มาศึกษา
อยากให้พี่น้องมาศึกษาว่าเบิ่งงานวิธีเลี้ยงควายเลี้ยงงัวมันเป็นจังไดนะครับความยิ่งใหญ่ที่เฮาเฮ็ดของแพรวาฟาร์ม
เบิ่งงาน ครับผม แมนแมนครับแมนครับ
บ้านหยังไอ้หนองสวง
บ้านหนองสวงนะครับผม
อำเภอ
อำเภอหนองกุงศรี
จังหวัดกาฬสินธุ์
จังหวัดกาฬสินธุ์ครับอยู่หางเขื่อนทั้งนี้แหละครับหางเขื่อน
อยู่หางเขื่อนหาง่ายๆนะครับพี่น้องมองไปด้านหลังสิมีเขื่อนโอ้สวยงามมาก
ครับ ครับ
นะครับฉะนั้นมื้อนี้เฮาพาพี่น้องมาเบิ่งเดี๋ยวอีกจักครู่หนึ่งผู้ข่ากับทีมงานก็สิไป ถามรายละเอียดต่างๆสัมภาษณ์กับเจ้าของเพิ่น
ครับครับ แมนแมนครับแมนครับแมนครับ
กับเสี่ยบอย ครับพี่น้องครับตอนนี้เฮาก็มาอยู่กับเจ้าของฟาร์มแพรวาฟาร์ม
ครับผม
นะครับมาฮอด เป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากพาพี่น้องเบิ่งเยี่ยมชม ฟาร์มงัวและก็ฟาร์มควายนะครับทุกจุดแล้วนะครับมื้อนี้เฮามาอยู่กับ เสี่ยบอยแม่นบ่ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเสี่ยบอยครับ
ครับลูกสาวให้แพรวาฟาร์ม
ฟาร์มกับน้องแพรวา
อันนี้เจ้าของฟาร์ม
เจ้าของฟาร์มตัวจริงครับผม
ครับผม
เจ้าของฟาร์มใช่ไหมลูกน้องแพรวาใช่ไหม <laughs> นั่นตัวจริงนะครับ
นี่แหละครับผม
ครับผม
เมื่อนี้ผมอยากถามว่าฟาร์มเฮาอยู่หม่องนี้ตั้งอยู่ไส
อยู่บ้านหนองสวงครับตำบลหนองสวงครับผม
อยู่บ้านหนองสวง ตำบลหนองสวง
ครับผมอำเภอหนองศรีครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
อำเภอหนอง โอเคติดเขื่อนลำปาว
ห่างผ่านเทพสุดาประมาณ5 โลครับ
5 กิโล
ครับผม
แล้วที่นี่ถ้าพี่น้องอยากหูจักพี่น้องอยากมาเยี่ยมมาชมเนี่ยได้บ่อยากมาทัศนศึกษา
ได้ครับผม ก็
อยากมาเบิ่ง
ยินดีครับผมยินดี้
โอ ครับ
ก็ขอโทรมาติดต่อล่วงหน้าก่อนนะครับ
ได้เบอร์โทรศัพท์เบอร์ยังไง
เบอร์084ครับ327 0191ครับผม27 0191 ครับผม
0843270191 อ้าวขึ้นหน้าจอเรียบร้อยโครงการงัวที่คุณพี่เลี้ยงไว้นี่มีว่าอยากให้พี่น้องไปเลี้ยงบ่
ก็มีอยู่ครับแต่ผมต้องการคนพร้อมครับที่จะลงทุนครับผม
ลงทุนครั้งหนึ่งหลายปานใดครับ
ก็ยังเปรียบเทียบต้องมีประมาณจักล้านหนึ่งครับที่ลงทุน
ล้านหนึ่งเนี่ยเขาได้งัวจักโต
ผม ที่จริงผมมา800,000ครับเป็นงวด10ตัว
โอ้ 800,000รับ
แต่ผมรับซื้อคืนครับ มีการทำ MOU กันซื้อคืนครับ
โอ
มีการฟ้องร้องกันได้ครับแต่บ่ซื้อคืน
้ โอเคโอเค
ครับผม
รับสัญญาซื้อขึ้นจากฟาร์มถ้าเฮาซื้อควายซื้องัวจากฟาร์มไปนี่
แม่นครับผม
เฮาเฮ็ดสัญญา MOU กันซื้อขึ้น
ครับ แม่นครับแล้วก็ห้ามขายผู้ใดครับเพอของพันธุกรรมคือกันเพราะว่าสาวพร้อมผสมครับ
โอ โอเคพร้อมผสม
ครับผม
พร้อมผสมแล้วก็รับประกันท้อง
รับประกันให้
รับบ่ครับต้องไปผสมเองครับแต่นอกจากที่ว่าแต่ว่างวด10ตัวที่ออกโครงการไปแล้วคือว่า
อ๋อ
10 ตัว10 ตัวต้องท้อง
โอ
อืม
คือมีปัญหาระบบสืบพันธุ์อย่างเขามารักษาแล้วก็พร้อมท้องขึ้นไปก็ถ้ามีปัญหาเปลี่ยนตัวใหม่ครับ
้ ครับ โอ้ยครับครับพี่น้องนี่
อันนี้คือต้องดูแล10 ตัวแรกต้องท้องทุกตัว
โอเค
ครับผม
สุดยอดความกระจ่างชัดเจนพี่น้องมื้อนี้พี่คือจุดประสงค์ที่เพื่อเลี้ยงงัว
ครับผม ครับ
ที่พี่น้องเห็นได้หลายว่า900ตัวเป็นพันท่านตัวเพื่อเลี้ยงไว้เพื่อหยังเพื่อว่าเฮ็ดให้พี่น้องขยายพันธุ์แล้วก็ไปเป็นอาหาร
ครับ ครับผม
ส่งออกต่างประเทศได้
อ๋อใน
นะครับ
งัววากิวในประเทศไทยก็บ่พอกินนะครับ
นั่นบ่พอกินนะครับสุดยอด
เพิ่นก็เลยอยากได้ลูกฟาร์มเนาะครับเนาะ
แม่นครับมันคือมันบ่สามารถสิรองรับสิเลี้ยงแม่พันธุ์เป็นพันโตหรือ2,000 โตได้ครับ
ขยายลูกฟาร์มไป อืม
โอ
ก็เลยกระจายไป
้
แม่นจะกระจาย
ให้คนพร้อม
ครับ
ให้พี่น้อง
ให้พี่น้องพร้อมที่จะลงทุน
พร้อมที่จะลงทุน
ถ้าว่าเกษตรกรความเกษตรกรมันก็เฮาเกษตรกรกันแต่ว่าเกษตรกรพร้อมจะลงทุน
โอ
ถ้าคนมีเงินอยู่ลงทุนจะไว้เกษียณมีเงินมาล้านกว่าละ2
้
ล้านเฮ็ดหยังดีนี่ทางเลือกอีกแบบหนึ่งครับที่
บ่หันมีความคิดบ่หันมีแนวสิเฮ็ด
ทางเลือกที่ดีอีกแบบนึงแหละครับ
แม่นครับผม
เป็นทางเลือกที่ดี
แม่นครับ
มื้อนี้ก็รายการเฮาได้มามีโอกาสถามกับเสี่ยบอยนะครับจุดประสงค์เอามื้อนี้
ครับผม
ไม่เป็นไร
ขอบคุณเสี่ยบอยนะครับได้หลายนะครับขอบคุณได้หลาย
ครับขอบคุณแล้วครับพี่ขอบคุณแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณทีมงานด้วยครับขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมขอบคุณพี่น้องทุกท่านโอกาสหน้าสิได้เจอกันไหมกับอีกรูปแบบใหม่ต่างๆนะครับสำหรับมื้อนี้ลาพี่น้องไปสำบายดีสุขสุขคนสวัสดีครับ
ครับครับ ครับ สวัสดีครับ
โชคดีครับ